ว่าแต่ไอ้สองโจนั้นไปไหนแล้ววะยังอยู่อีกเลยเนี่ยยังอยู่ตรงนี้อีกเลยเนี่ยสภาพพี่ไม่น่ารอดตั้งแต่กล่องแรกแล้วนะ <laughs> เกิดไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอเคเราได้รถแล้วนี่ก็ยิง อันนี้เรียกว่าโง่หรือยังไงวะเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะเดินมาเหยียบไฟเอง <laughs> แล้วก็โดนเผาเองเนี่ยนะโอเคแล้วกล่องหล่นลงมาพอดีซีว่ามันเป็นอะไรเนี่ย นี่เนี่ย บัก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 ขึ้นรถกลายเป็นหมาบล็อกบล็อกไป <laughs> แล้วขับรถได้ไหมเนี่ยหมาขับรถไม่เป็น <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่มีเกิดทุกท่านด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับพี่ก้อง attempt z นะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับเกม GTA V มุมกล้องมันแปลกๆแฮะทำไมมันเห็นแค่หัววะเนี่ย รู้แล้วว่าทำไมเห็นแค่หัว <laughs> ทำไมมันเตี้ยอย่างนี้วะเนี่ยโอ้โหโคตรเตี้ยเลยเป็นลูฟี่ฉบับเตี้ยนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปตามหาไอ้เจ้า lucky box ขอยืมรถหน่อยครับขอยืมรถก่อนพี่ชายขอจอดก่อนแป๊บนึงยืมรถก่อนผมยืมรถไปตามหากล่องแป๊บนึงนะโอเคไปแล้วครับเจอกันลุง <laughs> ก่อนที่เราจะไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ก้องด้วยนะครับผมนะฮะไป โอเค แถวนี้มีไหมนะ lucky box วันนี้พี่ชายเคยเห็น lucky box ไหมเฮ้ยนี่ไงเกิดแล้วไม่เคยเห็นคุณเตี้ยเหรอลุงไปเลยนะผมจะไปดู lucky box ซะหน่อยเปิดสิแล้ว เราจะใช้โอ้โห โอ้โห เยอะจัดเลยโอเคแบบนี้ก็แจ่มเลยให้เวลาลูฟี่ป่วนเมืองแล้วสินะไหนลองสิ ว้าวใช้ได้จริงด้วยโอเค ไปเฮ้ยมีกล่องนึงมาไหนลองสิ ว้าวรอบนี้เป็นรถว่ะน่าจะเป็นรถจักรยานติดไอพ่นนะ <laughs> ทำไมเวลาตัวอะไรมันเตี้ยๆแล้วมันมาขึ้นจักรยานสภาพเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยวะ <laughs> แรงเกินไม่ไหวแป๊บนึงนะให้ลูฟี่ขึ้นไปก่อนไปครับอุ้ยแรงแรงแรงจัดเลยหลบไปครับหลบไป หลบไปขอลองรถหน่อยยกล้อได้ไหม ยกไม่ได้ว่ะทุกคนยกไม่ได้แต่ว่ารถมันแรงเกิน <laughs> ไปครับไปตามหากล่องต่อไปกันนะฮะอุ้ยเดี๋ยวเหมือนกล่องจะเกิดไหนโอเค เฮ้ยให้มีกล่องใหญ่ด้วยไหนลองดูกล่องใหญ่สิ กล่องใหญ่เป็นอะไร เป็นหมูอีกแล้วเหรออะไรวะเนี่ย <laughs> เคยเห็นหมูขี่จักรยานหรือเปล่าพี่ชายพี่สาวนี่หว่าลงไปโอ้ยยังเหลือกล่องนึงโอเคผมไม่มีปืนน่ะไหนดูซิว่าหมูถือปืนได้เปล่าหมูถือ RPG เลยละกันไหนดูซิว่ากล่องนั้นมันเป็นอะไร <laughs> แล้วท้าวิ่งไปเล็งแล้วยิง ยิงไม่ได้หมูยิงปืนไม่เป็นครับทุกคนครับในเมื่อมันยิงปืนไม่เป็นแล้วก็ใช้จักรยานให้เป็นประโยชน์นะฮะดูท่าวิ่งน้องโอเคไปครับฟูด <laughs> เย้กลับร่างเป็นคนแล้วแล้วตอนไหนผมจะกลับร่างเป็นลูฟี่วะเนี่ยทำไมมันกลายเป็นลุงแก่ โอเค กลับมาเป็นลูฟี่ตัวจิ๋วเหมือนเดิมและดูดีๆก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับโหแถวนี้ขยะเต็มเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยครับกลิ่นนี่ลอยมาเลยนะ แล้วเขาก็ยืนต่อแล้วก็ดูดบุหรี่ต่อเนี่ยนะโหไปเอาไม่ได้แน่ๆเลยว่ะทุกคนมีคนรอข้ามถนนครับตรงนี้เนี่ย หวิดไปนิดเดียวนะพี่ชาย <laughs> เรามาดูซิว่าไอ้เจ้ากล่องใหญ่นี้มันคือกล่องอะไร ไม่ดีแน่นอน <laughs> โอ้ โหแล้วข้างบนนั้นมีอีก2กล่องครับไหนลองยิงดูซิ ได้อะไรอ๋อมัน RPG นี่ว่าเรามีแล้วไม่จำเป็นครับมันมีอะไรที่มันดีกว่านั้นไหมโอ้โหแล้วเป็นอะไรน่ะผู้เหรอไปกันต่อดีกว่า ต้องมีจุดที่แบบว่ากล่องโผล่เยอะๆสิ ไม่น่าพูดเลยพูดปุ๊บมันเกิดปั๊บเลยมันเป็นยังไงมันโอ้โหรวยอาวุธจัดๆรอบนี้โอเคขอเก็บก่อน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 เฮ้ยแล้วตรงนี้มันมีแก๊งมันมีเจ้าถิ่นไล่ยิงเราชิบหายละใจเย็นขอโทษครับลูกพี่ผมไม่ได้คิดจะมาเข้าถิ่นพี่เลยขอเก็บปืนก่อนอยากอีกจะมาเจรจาดีๆนะพี่ชายขอเจรจาดีๆผมไม่ได้คิดที่จะมาทำร้ายพวกพี่เลยครับ ผมแค่จะมาหาไอ้กล่องนี่แหละครับไอ้กล่องโชคดีเนี่ยเข้าใจบอกคือวางระเบิดไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้เราจะดูซิว่าเจ้ากล่องนี้มันเป็นอะไรเฮ้ยมันเป็นเกตริงว่ะทุกคนมัดปืนกลยางยืด <laughs> มันเป็นยังไงฮือผมแค่จะมาหาก่อนดิจะปีน <laughs> ล่วงเป็นไรไหมนั่นน่ะไม่เป็นไรเหรอนี่แหละกล่องสองกล่องสองหล่นลงมาแล้วกล่องสามกล่องสี่ <laughs> ใหญ่มากเลยC4 กล่องนี้ต้อง C4 ได้อะไร เฮ้ยจักรยานอีกแล้วไม่ชอบเลยชอบจักรยานเลยทุกคนแล้วมันมีคนอยู่ข้างในพยายามที่จะยิงเรา <laughs> แล้วมีกล่องหล่นด้วยกล่องหล่นด้วย <laughs> เยอะจัดเลยตรงนั้นอ่ะ ได้อะไรอุ้ยได้รถเจมส์บอนด์ยังยิงไม่เลิกอีกเลิกยิงกล่องมันหล่นลงมาไม่หยุดแล้วเนี่ย ไม่น่าเหลือแล้วล่ะสภาพมันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลอง เย้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> มีอะไรใหม่ๆอีกวะเนี่ย เฮ้ยอาจจะเหมือนผมจะโชคดีได้รถนะครับแต่ว่า มันโดนทับไปแล้ว ลองดูอีกกล่องไงสองกล่องนี้สิมันคืออะไรฮึบโอเคโอ้ยเป็นผู้ กล่องนี้ล่ะกล่องนี้เป็นอะไรเป็น Gatling อีกแล้วว่าแต่ไอ้สองโจนั้นไปไหนแล้ววะยังอยู่อีกเลยเนี่ยพี่ยังอยู่ตรงนี้อีกเลยเนี่ยสภาพพี่ไม่น่ารอดตั้งแต่กล่องแรกแล้วนะ <laughs> เกิดไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอเค แล้วทำไมมันทับพี่ชายไปอย่างนั้นนั่นน่ะเดี๋ยวขอดูซิว่ากล่องนี้มันมีอะไรเอาอีกแล้วเกลือ <laughs> ไม่ได้อะไรดีสักอย่างนี่ก็ยิงจังเลยโคตรรำคาญ <laughs> ดูซิว่ากล่องนี้ได้อะไร ว้าวโคตรแหลมกล่องนี้ล่ะคงจะไม่แปลงร่างนะ ยังอีกยังไม่พังอีกแสดงว่าโอ้โหนึกว่าของดีโอเคเราได้รถแล้วนี่ก็ยิง อันนี้เรียกว่าโง่หรือยังไงวะเนี่ยผมไม่เกี่ยวนะเดินมาเหยียบไฟเอง <laughs> แล้วก็โดนเผาเองเนี่ยนะเฮ้ยเหมือนเราจะได้ของดีว่ะทุกคนว้าวรถโคตรเจ๋งไปแล้วไปแล้วครับอย่างเจ๋งเลยโคตรเท่เงาโหเดี๋ยวใจเย็นอาราเกโดคือเกโดเอ้ยอย่ามาปาดหน้ากันอย่างนี้เลยล่ะ โอเคแล้วกล่องหล่นลงมาพอดีซีว่ามันเป็นอะไรเนี่ย นี่เนี่ย บัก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 ขึ้นรถกลายเป็นหมาบล็อกบล็อกไป แล้วขับรถได้ไหมเนี่ยหมาขับรถไม่เป็น เงี้ย โอ้ รถมันแรงเกินโทษโทษโถเอ้ยแถวนี้แหละเขาบอกว่ากล่องมันดีมากไหนดูซิว่ากล่องมันเยอะขนาดไหนโอ้โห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 อะไรวะนั่นน่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยนี่มันฝนกล่องชัดๆเลยโอ้โหจะค้างไหมเนี่ยไม่นะคอมฉันเอากล่องนี้ก่อนเราต้องรีบทำลายไม่งั้นคอมเราค้างแน่นอน มีอาวุธไหมเนี่ยจะได้ยิงกล่องง่ายๆนี่ไงอาวุธเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยขอบพระใจอุ้ยมันตกมาเป็นฝนเลยว่ะคุณผู้ชมครับตกมารัวๆเลยทุกคนหนีไป นี่มันฝนกล่องชัดๆเลยเยอะจัดเลยเราต้องทำลายออกแล้วเราจะไม่กลายร่างอีกวะเนี่ยขออยากกลายร่างแล้วกันนะ เย้ยเอื้อ อุ้ยผมมาเกิดโรงพยาบาลเฮ้ยโรงพยาบาลก็ยังตกอยู่เหรอเนี่ยโอ้โหนี่มันฝนกล่องบุกโลกแล้วเนี่ยโอ้โห เยอะจัด เยอะจัดเฮ้ยได้รถว่ะดีเอาละเราไปที่อื่นกันดีกว่าเหมือนฝนมันจะตามผมแล้วเนี่ยฝนกล่องมันตามผมครับทุกคนครับหนีไปหนีไปจากที่นี่ ดูด้านหลังอะโอ้ตกมาเพียบเลยโอ้โหใจเย็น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 เยอะจัดเลยโอ้โห โอเค ลงไปเฮีย อันนี้มันไม่แตกว่ะฮึบแอะฮึบแอะ ไม่แตกต่อยแล้วไม่แตกอยากได้อาวุธโอ้โห ตายอีกไหมเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่มันโศกนาฏกรรมอะไรวะเนี่ย อาดาเคโดคือเคโดอาติกาคิเต อาดิโกโวคือเคโดอีวีกิกุ เอาอีกแล้ว ผมขอโทษครับขอโทษครับพี่ผมไม่คิดว่าผมโดนเดินโอ้โหต่อยไม่หยุดเลยผมไม่คิดว่าผมจะเดินชนพี่แล้วแบบพี่จะโกรธจะเคืองกันขนาดนี้ขอโทษกันก็ได้นะบางทีนะพี่ชายนะ หลบก่อนโอ้โหแล้ว <laughs> ฝนอีกแล้วเหรอโอเคมีแค่4กล่องปะโถตกใจหมดเลยนึกว่าจะมาเป็นฝนอีกเอาพี่ยังไม่จบกับผมอีกแล้วเนี่ยฮะยังอีกเหรอผมไม่อยากยุ่งกับพี่แล้วผมไม่อยากมีเรื่องกับใครผมแค่จะมาถามว่าพี่เคยเห็นวันพีชไหมผมไม่เคยเห็นวันพีชแต่ผมเคยเห็นแต่กล่องด้านหลังอ่ะมันหล่นลงมาเพียบเลย พี่หันไปดูข้างหลังก่อนพี่ไม่เอะใจเลยเหรอว่าไอ้ข้างหลังอ่ะมันกำลังจะหล่นมาใกล้ๆพี่แล้วนะยังอีกเหรอพี่ยัง บอกแล้วให้ดูข้างหลัง นี่เนี่ย สวัสดีพี่ชายขอยืมจักรยานหน่อยนี่เขาไม่แปลกใจกันเลยเหรอในเมืองนี้ว่าแบบมันมีกล่องหล่นลงมาเยอะขนาดนี้ <laughs> คอมผมจะค้างไหมเนี่ยตื้อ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 สวัสดีไม่เคยเห็นลูฟี่เหรอหลบครับหลบหลบครับผมเริ่มกระตุกแล้ว <laughs> คอมผมเริ่มกระตุกแล้ว นี่แหละยังไม่ได้อะไรอันนี้ระเบิด ทยอยเปิดแล้วกันนะ อันนี้อะไร มาอีกแล้วพี่ชาย รถสวยเฮ้ยรถสวยว่ะอันนี้รถสวยจัดเปิดต่อ ได้อะไรเฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะรับเป็นหมาอีกแล้วเฮ้ยดีนี่เป็นคน โอเคยังเป็นคนอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เป็นหมาเป็นคนเป็นหมาเป็นคนเป็นหมาเป็นคนอีกแกเรือดำน้ำเหรอเรือดำ <laughs> ไม่ตายผมเป็นอมตะเปิดต่อครับได้รถสปอร์ตด้วยตีแหละ ดอกสุดท้ายผมกลายเป็นนก กลายเป็นคนแล้วเย่ นี่แหละเกิดเป็นนกต้องโผบินขึ้นบนฟ้าทิ้งกับระเบิด <laughs> ทิ้งระเบิดอยู่ ชน <laughs> แล้วผมจะคืนร่างได้ยังไงนกถือปืนได้ไหมนกถือปืนได้วะทุกคนแต่ยิงไม่ได้ <laughs> โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันเนาะนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พี่ก้อง attempt z ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม